เมื่อรู้เรื่องนี้ คุณจะเป็นคนที่แซงหน้าคนอื่นได้ค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เขาทำงานเก่ง จริงๆแล้วเขาจะรู้เรื่องทักษะต่างๆ คนสำเร็จคนทำงานเก่ง เขาไม่ได้ทำงานหนักนะคะ แต่เขาจะทำงานอย่างชาญฉลาดต่างหากล่ะ ทีนี้มาดูว่าทักษะของคนที่ทำงานอย่างชาญฉลาด จนสามารถที่จะแซงหน้าคนอื่นได้ มีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องทำงานด้วยใจรัก คือการทำงานด้วยความตั้งใจความซื่อสัตย์และก็ความรับผิดชอบ คนที่มีจรรยาบรรณที่ดี เขาจะทุ่มเทให้กับงาน ตรงเวลารักษาคำพูด และเขาก็จะทำงานด้วยความซื่อสัตย์แบบสุดๆ คนแบบนี้น่าเชื่อถือ จะเป็นที่ไว้วางใจของเพื่อนร่วมงาน และก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงานอยู่เสมอค่ะ ถ้าคุณคือคนคนนั้น ยินดีด้วยนะคะ ที่คุณเจองานที่รัก เพราะคุณจะทำมันได้อย่างตั้งใจค่ะ ข้อที่ 2 คุณจัดเวลาเป็น ความสามารถในการแบ่งเวลาให้ทำงานให้แล้วเสร็จ โดยไม่ต้องอดหลับอดนอนนั้น ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะคะ คนบางคนบริหารเวลาไม่เป็น ชีวิตไม่ balance ครอบครัว การพักผ่อน การออกกำลังกาย แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่คนที่บริหารเวลาเก่ง เขาจะรู้ว่างานไหนสำคัญ เขาจะจัดเวลา และก็เลือกที่จะทำงานนั้นก่อน และจะเสร็จได้ทันเวลาโดยไม่ต้องเครียดค่ะ ดังนั้นนะคะ การบริหารเวลามันช่วยให้เราทำงานได้มากขึ้น ช่วยให้เราเครียดน้อยลง และก็มีเวลาที่จะใช้ชีวิตส่วนตัวสำหรับที่จะพัฒนาตนเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยค่ะ ดังนั้นลองจัดสรรเวลาของคุณให้ดีนะคะ เชื่อว่าถ้าคุณค่อยๆคิดค่อยๆทำ คุณจะทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 3 ขอให้คุณคิดว่าสิ่งที่คุณได้เรียนรู้หรือปัญหาต่างๆที่คุณเจอในแต่ละวัน ลองคิดให้มันเป็นเรื่องสนุกค่ะ นั่นก็คือคุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ โดยที่คุณไม่มีความท้อแท้ และเกิดความคิดสร้างสรรค์ค่ะ คนที่แก้ปัญหาเก่งจะมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤต เขาจะรู้วิธีการคิดนอกกรอบ และก็หาทางออกใหม่ๆในสถานการณ์ต่างๆได้ โลกยุคนี้มันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็ว ดังนั้นนะคะ ปัญหาต่างๆมันมีเข้ามาเสมอแหละค่ะ คนที่แก้ปัญหาเก่งจะปรับตัวได้ไว เขาจะสร้างโอกาสจากวิกฤตต่างๆ และก็จะเป็นที่ต้องการของผู้คนเสมอค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนเก่ง คุณต้องฝึกที่จะแก้ปัญหาด้วยนะคะ ข้อที่ 4 คุณต้องปรับตัวไว เพราะว่าความสามารถในการรับมือการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นได้ และทุกวันนี้มันก็จะมีเรื่องต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตประจำวันของคุณ คนที่ปรับตัวเก่งจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง จะพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และก็ทำงานได้ดี แม้ในสถานที่ที่มันแปลกๆไป หรือแม้แต่ผู้คนที่เปลี่ยนแปลงไป ปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก คนที่ปรับตัวได้จะอยู่รอด จะเติบโตค่ะ และก็จะรับมือกับความไม่แน่นอน และพร้อมรับโอกาสใหม่ๆได้เสมอ ข้อที่ 5 คุณต้องมีความรู้ที่จะฝึกทำงานเป็นทีม การเป็นทีมจะทำให้คุณสามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่น การที่คุณทำงานคนเดียวยังไงก็ไปได้ช้ากว่าที่คุณจะมีเพื่อนร่วมทางค่ะ คนที่ทำงานเป็นทีมเก่ง เขาจะแชร์ความรู้ ยอมรับไอเดีย และก็ทำงานกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น เพราะว่าทีมที่ดีเขาจะทำงานได้เร็วกว่า คิดไอเดียเจ๋งๆได้มากกว่า แก้ปัญหายากๆได้ดีกว่า บางครั้งบางเรื่องเราคิดอยู่คนเดียวเราอาจจะคิดไม่ออก แต่พอมีทีมมาช่วยคิด มันอาจจะทำให้คุณได้แก้ปัญหาเรื่องนั้นได้อย่างรวดเร็วมากกว่าก็เป็นได้ค่ะ ข้อที่ 6 คุณจะต้องเป็นคนรู้ทันอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่น ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของอารมณ์ คือมันเป็นความสามารถในการเข้าใจตัวเอง และก็เข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างด้วย คนที่เขามี EQ สูงจะควบคุมตัวเองได้ดี จะรู้ว่าผู้อื่นรู้สึกยังไง จะจัดการกับความขัดแย้งได้อย่างนุ่มนวล จะช่วยให้ทีมทำงานได้ดี แก้ปัญหาได้เก่ง สามารถเข้ากับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี เมื่อทุกอย่างมันราบรื่น ผลงานก็จะออกมาดี โอกาสก้าวหน้าก็จะยิ่งมีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 คุณจะต้องเป็นคนพูดเก่งและฟังเป็น นั่นหมายความว่าความสามารถในการพูดให้คนอื่นเข้าใจง่าย เป็นสิ่งสำคัญมาก และคุณก็ต้องไม่พูดอย่างเดียว แต่ต้องรู้จักที่จะฟังคนอื่นอย่างเข้าอกเข้าใจ คนที่สื่อสารเก่งจะอธิบายเรื่องยากให้เข้าใจง่าย จะพูดโน้มน้าวให้คนเข้าใจและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ การสื่อสารที่ดีจะช่วยลดในเรื่องของการเข้าใจผิด ทำงานได้ลื่นไหล สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และก็ทำให้งานสำเร็จได้ง่ายขึ้น ดังนั้นคนที่สื่อสารเก่งก็มักจะได้เลื่อนตำแหน่งเร็วกว่า หรือได้รับโอกาสดีๆมากกว่า ซึ่งคุณเองก็สามารถเป็นคนนั้นได้ถ้าคุณรู้จักที่จะฝึกฝนให้ตัวเองเป็นคนสื่อสารได้สื่อสารเป็น และทำให้การสื่อสารของคุณเกิดประโยชน์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 คุณต้องรู้จักคิดนอกกรอบ นั่นคือความสามารถในการคิดแหวกแนว สร้างไอเดียใหม่ๆที่ไม่เหมือนใคร คนที่มีความคิดสร้างสรรค์จะมองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะคิดวิธีแก้ปัญหาแปลกๆ สร้างสิ่งใหม่ๆ มีไอเดียสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลา ซึ่งปัญหายากๆ บางครั้ง บางคนแก้ไม่ได้ แต่พอคุณลองคิดนอกกรอบ ปัญหานั้นมันกลับง่ายขึ้นมาทันทีค่ะ ดังนั้นนะคะ ทั้ง 8 ข้อที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้ เป็นทักษะที่สามารถฝึกได้ หากคุณเองลองใช้ทักษะเหล่านี้ คุณก็จะเป็นคนที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด แน่นอนว่ามันไม่ใช่การที่จะฝึกวันนี้แล้วพรุ่งนี้คุณจะเก่ง ไม่ใช่ทักษะที่จะเก่งได้ในชั่วข้ามคืน แต่คุณต้องค่อยๆฝึกไปทีละนิดทีละน้อย ลองเลือกทักษะที่คุณคิดว่ามันสำคัญที่สุดสำหรับงานของคุณก่อน แล้วก็เริ่มฝึกมันวันละนิด รับรองค่ะ ไม่นานคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณเอง คุณจะเห็นโอกาสดีๆ และคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง ยิ่งถ้าคุณทำได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่แซงหน้าคนอื่นได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบและติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชันค่ะ